อยู่คนเดียว โอกาสทองในการรู้จักตัวเอง หลายคนอาจมองว่าการอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ หรืออาจจะรู้สึกเหงาในบางครั้ง แต่บางทีการอยู่คนเดียวก็เป็นโอกาสทองที่เราจะได้รู้จักตัวเองในมุมที่เราอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ช่วงเวลาที่เราไม่ได้มีใครคอยชี้นำหรือทำให้เราเสียสมาธิ จะทำให้เรามีโอกาสได้ทบทวนชีวิต และพิจารณาความคิดความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริง เวลาที่เราอยู่คนเดียวจะเป็นช่วงที่เรามีเวลาทบทวนสิ่งต่างๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันใช่ไหม หรือเรากำลังเดินไปในทิศทางที่เราต้องการหรือเปล่า การเงียบสงบนี้เปิดโอกาสให้เราพิจารณาสิ่งต่างๆ โดยไม่ต้องถูกกดดันจากสิ่งรอบตัว หรือความคาดหวังของคนอื่น การทบทวนความคิดและความรู้สึกเป็นอีกหนึ่งข้อดีของการอยู่คนเดียว เรามักจะพบว่าตัวเองมีความคิดที่ซับซ้อนหรือหลากหลายที่อาจจะไม่เคยได้คิดถึงมาก่อน การอยู่คนเดียวทำให้เราไม่สามารถหลีกหนีจากความรู้สึกเหล่านั้นได้ ซึ่งจริงๆ แล้วมันเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่า เราเคยรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีแค่ไหน หรือจะมีวิธีใหม่ๆ ที่สามารถรับมือกับปัญหาได้ดีกว่า การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการอยู่ในความเหงาตลอดเวลา แต่เป็นช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้ที่จะรับมือกับความเหงา และความเปล่าเปลี่ยวในตัวเอง การมีเวลาที่จะอยู่กับตัวเอง ช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะหาความสุขจากภายใน ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความสัมพันธ์กับคนอื่น เพื่อเติมเต็มตัวเอง บางคนอาจจะรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเป็นเรื่องแปลกหรือไม่ดี เพราะสังคมมักจะมองว่าความสุขอยู่ที่การมีคนอื่นอยู่ข้างๆ แต่ในความเป็นจริง การอยู่คนเดียวคือการลงทุนกับตัวเอง เราไม่ต้องพึ่งพาความคิดเห็น หรือการยอมรับจากคนรอบข้าง เพราะมันเป็นเวลาที่เราสามารถเข้าใจกับตัวเองได้ลึกซึ้งที่สุด สุดท้ายแล้ว การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัวหรือหลีกเลี่ยง แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการค้นหาความหมายในชีวิต การอยู่กับตัวเองเป็นโอกาสดีในการพัฒนาความคิด ความรู้สึก และการจัดการกับปัญหาต่างๆ ที่อาจจะมาพร้อมกับความเหงา หรือแม้แต่ความท้าทายต่างๆ ในชีวิต ก็เป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้และเติบโตจากมันได้ หากเราสามารถใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราจะพบว่าการอยู่คนเดียวสามารถเป็นโอกาสทองในการรู้จักตัวเอง และเป็นการเติบโตที่เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่สุด ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ และอยากเปลี่ยนมุมมองเพื่อพัฒนาตัวเอง ฝากกดติดตามช่อง Mindset คนคิดบวกไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ